เท่าไหร่นี่
อันนี้ว่า 550 ເຮົາຈະຫຼຸດເຫຼືອຢູ່ 500. ตัวนี้จะเป็นหมอนทองแท้เลย กรอบนอกนุ่มใน ໂດຍ ຫຼຸດເຫຼືອຢູ່ 500. ตัวนี้ເຮົາຈະໜ່ວຍໃຫຍ່ ໜ່ວຍລະ 3 ໂລ 4 ໂລເນາະ ເຮົາຜ່າ
ລັອກບໍ່ໄດ້ເວີຍ.
ຮະ?
ລັອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ເຫັນ.
สวัสดีครับ ผมแบก ผมแบก
สวัสดีครับ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຄືຕอนนี้ເຮົາກໍກຳລັງຊິໄປຮັບນິຕາວັນດາເນາະທຸກຄົນ. ອາກາດຢູ່ປາກເຊນີ້ກໍຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ 40 ປາຍອົງສາ 41 42 43 ເຜີໆ 45 ອົງສາ. ຄືມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາລູກໆເນາະ ໜີໄປລອຍນ້ຳ ໄປຄາຍຮ້ອນເນາະ ແລ້ວກໍແວະສວນຄຳສີກັບອາກອຍໄປນຳ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຫຼືບໍ່. ອາກອຍກະພວມໄປສົ່ງແຟນເນາະ ພວມໄປສົ່ງແຟນຊິເມືອບ້ານ. ຍິ້ມຢູ່ ໄປສົ່ງແຟນ. <laughs> ລອງຫ່າງກັນເບິ່ງຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ ບາງທີອີ່ສັງມັນຊິດີຂຶ້ນ. ກໍວ່າດອກ ຢູ່ນຳກັນບາງເທື່ອມັນກະຜິດກັນກໍມີທຸກຄົນເນາະ. ການທີ່ຢູ່ນຳກັນຫຼາຍເກີນໄປນະ ບາງເທື່ອມັນກໍເກີດຄວາມແບບວ່າ ມັນຜິດກັນນະ ມັນຕ້ອງມີແນວຜິດກັນຫຍັງເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ມັນກໍຜິດກັນ. ຄັນຫ່າງໆກັນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ປານໃດຫວາ ເຈົ້າຊິມາຫາ ຄິດຮອດເຈົ້າເດ້. ບັດຢູ່ນຳກັນຫຼາຍເกินไปກະມີ ມັນເກີດຄວາມຜິດກັນ. ນີ້ແຫຼະ ລອງຫ່າງກັນເບິ່ງເນາະ ຊີວິດຄູ່ມັນຈັ່ງໄດ້ອັດຖະລົດ ມັນຈັ່ງຄິດຮອດ. ກະຫ່າງ ຂ້ອຍດຽວກໍໄປເມກາເດ້. ອີກເດືອນໜຶ່ງຂ້ອຍກໍໄປເມກາເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປປະມານເດືອນໜຶ່ງເດືອນປາຍພຸ້ນແຫຼະ. ເຜີໆຊິຢູ່ອີກເດືອນໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ຖ່າຍຄລິບເລາະຫາ FC ແຕ່ລະຄົນແຕ່ລະຄົນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຢູ່ໄດ້ຫຼືບໍ່ ຕ້ອງເບິ່ງຕາມຕົວຈິງເນາະ. ບາງເທື່ອມາຜູ້ດຽວເຮົາມາບໍ່ເປັນ ເວົ້າພາສາອັງກິດບໍ່ເປັນກໍບໍ່ຈັກຢູ່. ບາງເທື່ອກໍໄດ້ມາກັບກວນ ຄັນຢູ່ໄດ້ກໍດີຄືກັນ ເພາະວ່າຢາກຫາເງິນແດ່ຫັ້ນນະ. ໄປມາບັດນີ້ ຄວາມຝັນກໍຄືຢາກໄດ້ລົດກະບະ. ລົດກະບະນີ້ ຫ້ວຍ ໂຕນຫ້າງກໍ 40,000 50,000 ພຸ້ນເດ້. ບໍ່ຮູ້ວ່າໄປເດືອນໜຶ່ງມັນຊິໄດ້ເงิນມາຫຼາຍບໍ່. ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄດ້ຈັກເຄິ່ງໜຶ່ງກໍຍັງດີເນາະ. ອອກກັນກັບອ້າຍແມໂກຄົນລະເຄິ່ງ ຊື້ລົດກໍຍັງດີໄປ. ນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງຖ້າເບິ່ງຕົວຈິງນະວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼາຍບໍ່.
เอาเจอกันอยู่บ่อลอยน้ำเด้อทุกคนเด้อแต่ข้าเนี่ยมาอยู่เฮือนใหม่นี่ก็บ่ได้ไปลอยน้ำจักเถื่อนิตาวันดาก็อยากไปขนาดแต่ว่าบ่ได้พาไปจักเถื่อเนื่องจากว่ามันไกลเฮาอยู่เขตเบื้องนี่ เพื่อไปหาในเมืองก็10กิโล10กิโลไปน่ะอีกพอดี10 หา16กิโลคันตั้งไปหั้นนะ มันก็ไกลเติบแต่ว่ามื้อนี้มันร้อนแฮงอะดี เดี๋ยวพาลูกๆไปลอยน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ มาก็ฮ้อนพอมานี่ อยู่เฮือนก็บ่ได้นะเข้มเบรกก็ได้มันฮ้อนแฮงต้องเอาไปนำตลอดอยู่ในรถ บ่ได้คือคำซีก็จนได้กินข้าวอยู่ในรถเพราะว่ามันฮ้อนแฮง เจ็บหัวคันออกไป นั่นนี่นี่แม่นพอหัวสิระเบิดพู้นแหล้วเพราะว่ามันฮ้อนแฮง แต่มีว่าสิเข้าไปหาคำน้อยเด้อมื้อนี้แต่ว่าเอ้ยตู่เข้าไปแล้วน่าจะบ่เป็นหยังดอก ไอ้ตู่เข้าไปแล้วก็แล้วค่อยแหละเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นนะพวมเอาไปแปลงเนาะ สร้างพวมเขาวาง พวมให้บ่ตู่เอาไปแปลงให้เดี๋ยวโทรศัพท์แล้วจึงสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อนึง ทางเบาเจียก็บ่ได้มาหา เมื่อวานนี่ก็ฝาก เงินบ่ตู่ไป ให้เพิ่นอยู่เงินสดไปให้เพิ่นแต่ก็ทยอยให้เพิ่นนั่นแหละ เทื่อละ 2-3 แสนก็ให้ไป เทื่อเราอยากซื้อหวานซื้อยากิน เอาเดี๋ยวเจอกันอยู่ สระลอยน้ำนะทุกคนเนาะ บ่ฮอดไสดอกเนาะ เมียเห็นห่านทุเรียนเมื่อกี้นี่ เกือบโดดลงรถโดดลงรถแล้วนะไปก่อนเลยย่านแต่บ่จอด ทุเรียนยามฮ้อนนี่ก็ขายดีขนาดแต่ว่าขายแพง โอ้ คนหุ่มบ้านบุญบ้านไม่ใช่หรอวะ ก็มาขายเอง เอาขึงบัวผู้
ตัวใด ทุเรียนหมอนทองแท้เด้อแซ่บๆอันนี้ว่า550เขาจะลดเหลืออยู่500ตัวนี้จะเป็นหมอนทองแท้เลยกรอบนอกนุ่มใน
เท่าไหร่นี่ เอาได้ โด
โดยลดเหลืออยู่500ตัวนี้เขาจะหน่วยใหญ่หน่วยละ3โล4โลเนาะเขาพามาจะได้จะบัวใหญ่แต่4อันหรือ3ซ้ำแต่อันนี้เขามาขายตัวนี้ราคาจะถูกลงเหลืออยู่เพียงแต่500ปกติอยู่700-800โดย ถ้าเป็นอยู่ไทยจะบัวใหญ่ๆแบบด้านนั้นเนาะก็คือ2บัว3บัวเขาขายอยู่1,300ของเขาขายแต่1,000 บาท บัวใหญ่สุดเลยหน่วยหนึ่ง7โลหน่วยหนึ่ง8โล
นะ แพ็คหนึ่ง350,000
เขายังมีวันที่2วันที่3อีกเด้อ วันที่2ที่3มาอีก
ไม่ไทยบ่นี่
แม่นไปเอาเองเลย
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทอง
โดยกรอบนอกนุ่มในรับประกันแซ่บถูกบัวเลยเด้อ
ของขา
ไอ้จอยสิเมื่อรัก
บ่มีผลเลย
ตลาดบ่เนี่ย
มักแบบไหน
เอาบ่ได้มาตลาด
เอาตัวไหน
ถ้าเป็นนิ่มๆนี่
ฮะ
เบื่อมันจะแข็งกว่า
แล้วก็ตัวนิ่มอะไรจะบ่มีตัวนิ่มๆแห้ง
แข็งกว่า
อะไรตัวอ่อนบ่
บางนู้นตัวนี้มาตัวซุปเนี่ยฮะ
ซ้ำนี้ก็ได้
นี่เป็นเนื้อ นี่ตัวนี้ก็นิ่ม บ่มีตัวดิบเลยนะตัวนี้มัน
กำลังมา
มีแต่ตัว
คือกันวะ
ตัวนี้
ราคาเดียวบ่
แม่ราคาเดียว
ตัวนี้คือหลายกว่า
เอาตัวนี้นี่เกือบโลได้
แมนปกติเขาขายอยู่โลนึง700-800นะของเขาเป็นหมอนทองแท้เลย ของเขา
500
9 กรัมโดย
แม่น
เหลือ500โดย
ขอ QR
ราคาเนี่ย แซ่เทือหนึ่งแซ่เทือหนึ่ง20 บาทไปแซ่หาเทือเป็นร้อย
550เขาจะเหลืออยู่500 บาท
มีบ่500 บาท
โดย ตัวนี้จะเป็นหน่วยใหญ่แพ็คใหญ่เลย
บาทจำเหยื่อ
QR บาทก็ได้
คนละฮัทเลยเนี่ย
500 บาทนะเราไหม
คุณจะสื่อสนั่นหวั่นไหว
โดยตัวนี้จะมีแต่หน่วยใหญ่ซึ่งมันมีคุ้มค่าเขาพาหน่วยใหญ่หน่วยละ4 โล5 โลจะได้บัวใหญ่โดนๆจะได้กินบัวใหญ่โดย เพราะว่าบางท่านจะซื้อ
เอามาขายเองบ่
แกเป็นเอาราคาถึงมาพาขายของเฮาแมนหน่วยเกรดเอเลย
มีแต่กี่บ่
โดย
กาดบาทมีบ่
บ่มี
ซื้อเท่าไหร่
350,000
350,000บ่
โดย350,000หากลงซ่องเจ้าในเด้อ
โอเคโอเค เด้อ
โดย ขอบใจ
โอเคบ๊ายบาย คนสนั่นหวั่นไหวเนาะ500 บาททุกคน500 บาทตกอยู่350,000เมื่อน่ะเขาซื้อให้เมียหาหน่วยหนึ่ง450,000 500,000นี่หน่วยหนึ่ง500 บาท
300,000 ไป
350,000
330,000
350,000แล้วว่า300,000แล้วไหล350,000นี่350,000นะทุกคน หมอนทองแท้ก็เป็นตะแสบของเขาอยู่
เป็นตาเสียได้ไหม
350,000โอ้กินครึ่งสลดเลย350,000มันตกเป็นเงินเหรียญอยู่ประมาณ บ่ฮอด20 เหรียญ10 15 16 15 16 เหรียญ17 เหรียญสิประมาณนี่แหละ17 18 เหรียญสิประมาณนี่แหละสามบัวใหญ่ใหญ่เติบเนาะ นี่ตัวคล้ายเป็นหมาก็มีเนี่ย
โอ้
แต่ตัวนี้จะขายเป็นหมากแล้วก็เป็นโล ขายเป็นหมากเป็นโลโล150,000อันนี้จะเป็นจังไดหมากทุเรียนเพิ่น มันต่างจากตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นแบบแข็งๆนิ่มๆแซ่บกว่าของไทยนะ
อืม ของไทย มอนโท
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนิตาเนาะว่าสิดังดีบ่ สิได้กินหมักทุเรียนบ่ ปกตินิตานี่มักแห้งทุเรียนแต่ว่าวันด้านี่บ่กิน บ่ว่าจะเป็นหมากไม้อิหยังต่างๆก็บ่กินบ่ว่าจะเป็นหมากงอกหมากแงะหมากเงอะอิหยังก็บ่กินนะผมว่านี่กับตุ๊กตาเพิ่น เป็นสิบายดีเด้ นิตาสิได้บ่กินทุเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีนะ
ไปบี
สบายดีเด้อ
มือทุเรียนแน่นอนทุเรียน
อิหยัง
ทุเรียนแน่นอน ทุเรียน กินแบบนี้ทุเรียนแน่นอน
เนี่ย
บี ตาตา ตา
เบิ่งดิโอ๊ย
ลูกได้กินทุเรียน
ทุเรียนก็ กินแล้วพอแห้งอยู่ในหลังรถ
กินเลยดิสองคน
มันแพงตะ
มันแพงก็เลยกินสองคนซะ
บ๊ายบาย
ยับไป
น่าตั้งเป็น
กินหยังดะ
อ่ะได้ได้ได้
มิ้นหยัง
ทุเรียนนะกินน้ำ
ยับไปที่เลย
มิ้นหยัง มิ้นหยังนี่
นี่
ไม่ใช่ มิ้นอันนี้
เบิ่งเบิ่งเสียให้วันหน้ากินนี่
มิ้นเหรอ
แต่เบิ่งเด้อวันหน้ามันเสียเด้อ
เอาแม่ลูกกินเลย
ยังไม่ทันกิน เอาวะกินวะ
กินไม่กิน
เอานะกินคำเดียว ตาแกะใส่ปากมัน
เบิ้ง
เออนั่งนั่งนั่งไปเป็นลูกคำสีซะ
อัดดังอัดดัง
คาสิปานนี่
มิ้น
ไปเป็นลูกคำสีเด้อ
มิ้น มิ้นแห้งอันนี้
อัดดังอัดดังเม้นวะ
มิ้นเหรอ
จะเป็นง่าบ่กินทุเรียน
นี่
ตามมาให้มัน บัวหนึ่ง
มันบ่จิน
เอาไว้มันถือ
มากิน
มิ้นเหรอ อ๋อมันสิมิ้นมันสิไปเริ่มแล้ว
เอาขนมมาให้น้องเนี่ย
ได้กินขนมบ่
ตัวนี้ของลูก
เอาให้มัน นี่เนี่ย
เจ้ากินทุเรียนเหรอจ๊ะ
นะ
เบิ้มนี่บนเข้มเวเต็งก็มีขนม
มันด่าบ่กินหยัง
เอาแม่ลูกเป็นปาก
ตอนนี้ก็มาฮอดเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ ก็ดีอยู่โคกไม้มันหลายเป็นสนามกอล์ฟ
โอ้คือจ้ะ โอ้ ก็เห็นอยู่ในหนังอ่ะ
แต่เขาบ่เปิดอันนี้เว้ย
หน้ามันยังเสียอยู่
เย็นอยู่ลุม เย็นอยู่บ่วะเย็นอยู่ดอก เย็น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 
หน้าสาวหน้าหมอ
เย็นเย็น เอาสีหีเด้
ที่
ขี้
แตก
ห้องไหน
อย่าพิษ
กูหลอกสิ
หลอกมาได้เว้ย
ฮะ
หลอกมาได้ แล้ว
เห็นแต่นั่งอยู่สิอยู่ ขึ้นนั่งอยู่เทิงอีก
แบบนี้บอกเขาอีกแบบนั่งอยู่ดีวะ
ขึ้นนั่งอยู่เทิง
อะไรหัน
ขึ้นนั่งอยู่เทิงผมเอาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเครื่องแรดหน้าก่อนเนาะทุกคนเนาะคลายฮ้อน นี่ตาเครื่องจะอยู่นี่
มาถึงที่ผม
ว้าว่าแล้วเว้ย
กระเป๋าแม่ก็มี
มันด่าแน่
ถึงมาฟ้าอัดอันนี้มาซัมโบวาเลย
เห็นมามันใจนี่ก็ไม่ได้สนใจมัน
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาลอยน้ำเนาะมามันด่ามามันด่าย้อยมา ขึ้นไปก็อยากลงอีก หมอจะย้อยมาพี่ย้อยมาพี่ไว้ ลอยมา ลอยมาหาปลาพี่ โอ้มีเสียซูซี่มาลอยเก่งเว้ยทางไหนก็ไปดิ่งเนาะ ลอยมา
บ่ได้เฮ็ดยังจาน
ลอยมา มันลอยเก่งเว้ยมันมีเสีย
มันนี่กูเช็ดให้บ่ได้เฮ็ด
แต่มีตา เด้
โอ้ไปนะมันเยอะนะวันนะผูลอยผูไป
บาเดียวแล้วก็
เดี๋ยวสิพาโกโปลงน้ำทำอิฐเนาะทุกคนแต่ซื้อมาท่านได้ลงจักเถื่อ เดี๋ยวเฮาสิหมุดแต่นี่ไปหาพุ่นเด้อ อะไรมาเลียหูไปแต่ไหนเลย สิพาโกโปหมดเนาะ
มันน่าลง
เบิ่งมันหน่อยเด้อดุตะ เดี๋ยวสมุดไปจับขาคำซีเนาะ
ยังก็ได้ เก่งเลยวันน่ะเฮ้ย ไปผมว่าไปบนหน้ามันแห้งไป ไปป่ะ
ตามุดน้ำไหมตามันเห็นเจ้าอย่างนี้นี่นะ
ไปลอยแข่งกันไปได้เดี๋ยวลอยแข่งกันไป
ມັນລົງນ້ຳໄດ້.
ນີ້ລູກວ່າໄດ້ໃສ່ຊູຊີບເດ້ນີ້.
ໂອ້ ມັນດາລອຍເກັ່ງ ຂາມັນໄດ້ ໄດ້ຢູ່ ລອຍຂາແລ້ວເພິ່ນເມື່ອຍແລ້ວ ມື້ແລງນອນເຮືອນ.
ບໍ່ເຄີຍລອຍເອງຈັກເທື່ອ ມີແຕ່ເຂົາອຸ້ມ. ພໍບໍ່ດາ?
ບໍ່.
ດຽວຊິຖ່າຍຮູບຢູ່ພື້ນນ້ຳກ່ອນຈັກບາດໜຶ່ງ.
ອອກກຳລັງກາຍກ່ອນເວີຍ. ຜູ້ທີ່ສະວ່າຍນ້ຳພັກຜ່ອນເລີຍເນາະ.
ຄັກເວີຍ.
ໄປຫາບິກເອີຍ.
ໄປບິກ ຕົກ ລອຍນ້ຳ.
ລອຍນ້ຳເນາະ.
ເອີ ທີ່ໃດ ໄມ່ຕາ
ກູໂດດເມື່ອກີ້ນີ້.
ເຂົາກໍບໍ່ເປີດນ້ຳວະ?
ຈັກ ກູບອກໃຫ້ເຂົາເປີດ ເຂົາບໍ່ເປີດ. ມຸດນ້ຳກ່ອນ.
ດ້າ ດ້າ ເອົາຂ້ອຍນະ ດ້າ ມາເອົາຂ້ອຍນະ.
ຍັງ. ຕອນນີ້ກໍກັບມາເຮືອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບັດມັນເບິດ ກໍເລີຍໄປຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຕໍ່. ອາກາດຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ຮ້ອນຈົນຕັບຊິແຕກ. ບາງຄົນຮ້ອນຫຼາຍກໍຈົນປະສາດຫຼອນ ຂ້າກັນຟັນກັນກໍມີນີ້. ຄົນບ້ານບໍ່ສິດນີ້ ລູກກັບເມຍຂ້າຜົວ ຮ້ອນແຮງ ຫຼອນແຮງ. ເອົາເປັນວ່າຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍເດີ. ຮະ? ເປີດພັດລົມໃຫ້ແດ່ ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ຮ້ອນ.